วาร์ปไหมวาร์ปวาร์ป เต้นดิเต้น
อ่าพอเราอยากจะกินมาม่านะคะ
ไม่ใจว่าว่าจะถ่ายได้ปูตากูอย่างเงี้ย
อยู่ในเครื่องหมดตอนเนี้ย
ไม่ออกไป
ไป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 
เก็บข้อมูล ไปดิ
Vlog week uncut หนึ่งวัน ลง YouTube
ค่ะวันนี้เราก็จะไปซื้อมาม่านะคะ เราเพิ่งสอบเสร็จกันนะคะนี่
เดี๋ยวจะใช้ผ้าห่มจุกอะมากลับมานอนต่อไป
ให้กลับมานอนต่อค่ะ
ตามติดชีวิตการเบน
พี่เจใส่
สวยอยู่แล้ว
คือกล้องมองเกิน
อันนี้ต้องถ่ายไหม
มึงเขาออกตัวอยู่นะพูดจริง ถ้าไม่เห็นหัวคิดว่าก่อสร้าง หนูนี่แหละคิดว่า
อีแจ๊คที่เราถ่าย
ถ่ายไม่หยุด
อีแป้ง save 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 พี่แป้งกับ save กูก่อน save คือแค่ตอนนี้หลุดก็คือหมดเลย ไม่มีแล้ว ไปหมดแล้ว อีแจ๊ค
Vlog week vlog vlog นี่ถ่าย vlog
ถ่ายไม่หยุดเลย
ไป
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อมาม่ากันนะคะ
Uncut
อันคัน
ยืมกันเลยนะ
หนึ่งวัน
ยืมกันหน่อยนะ
ไม่มีตัดต่อ
กูใส่อะไรอ่ะ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังใส่รองเท้านะ
นี่รองเท้าใครยืมหน่อยนะ
รองเท้าอีแจ๊คไม่
แม่เดี๋ยวกูใส่ไง ก็กูใส่ไง เดี๋ยวกูจะกลับห้องยังไงล่ะ
ไปซื้อมาม่าด้วยกันก่อน
มาม่า
มาม่า มาม่า
นู่นสีเขียวนู่นกูจะใส่
เอาละวิธียืมเจอใจเด้อ
มึงในในกล้องตลกมาก ในกล้องตลกมาก
เหมือนเป็นข้าวเลย
เสียรองเท้าก่อน มึงใน ในกล้องมึงอีน่ากลัวมาก จริงนะ ตามติดชีวิตเวอร์
สรุปเต็มแล้วค่ะ
กูขับวีปูอยู่ตอนเนี้ย ขาอันนี้นะฮะ
ตามติดชีวิตเด็กหอนะคะ
วิดีโอนี้มาพร้อมกับกลิ่นอยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากในคลิปอะ
กระโปรง กระโปรง แล้วมันยังถ่ายไม่หยุดเลย บอกเลย
ว้าว ว้าว อ่ะ ตอนนี้เราอยู่แยกยี่สิบสี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป
อย่ายิ้มสิอย่ายิ้มสิดูดูป้ายค่ะ
ซื้อไปซื้อของหรือซื้อของ ซื้อไหน จะเดินหมุนกันอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะคะทุกคน
ไม่เดี๋ยวมึงจะชนต้นไม้ตายนะ โอ้ ไอ้เรื่อง
ไม่ได้
มองกูกันหมดเลยอ่ะ
อะไรไอ้คุยแต่ยังไม่มีใครบอกเลยใครเจ๊ไม่เดินตาย
เอ้ย
อ๋อเหรอ แล้วคือต้องต้องวิ่งด้วยไงประเด็นอ่ะ
อ่ะไม่ตัดแบบไปอยู่หน้าร้านเลย ตอนนี้เราคุยกับแม่อยู่เดี๋ยว เราไปซื้อของกัน ขอร้องนะจะเดินไปซื้อหน้ามอเลยปะ
ว่า ตรงนี้ไง ถ่ายวอล์กอยู่ เดี๋ยวกูไปเอาลง YouTube แล้วกูส่งลิงก์เข้ากลุ่มให้ดูเดี๋ยว
ขอขอตัดแบบเรียวๆไม่ไม่เอาเรียวเอาแบบตัดแบบไอ้นี่อ่ะ
มึง ว่าใส่ขับไวมาก
ตายได้เลยค่ะ ตายได้เลย
วันนี้เราจะมาดูกันนะว่าหนึ่งวันเราใช้ชีวิตยังไง ให้ทุกคนตลก น้ำโคกร้านนี้คือที่สุด
ที่สุดค่ะร้านนี้
คือถ่ายส่งอาจารย์
ขอให้เงินเต็ม
เออขอให้เมมเต็มนะคะ
โทษนะ ลูกตาไง มันถ่ายแล้วพอเริ่มเดิน มึงไอ้นั้นบางไหมเกงในอะ เสื้อบางไหม
<laughs> ต้องโดนแซงต้องอยู่ที่แซง
แม่
<laughs> เห็นอยู่นะเป็นเงาเป็นเงาเมื่อกี้ อ๋อนึกว่าจะขึ้นรถ
นั่งรถสองแถวไม่ได้ลงตรงนู้นนะ
ไปเดอะมอลล์
ไปเถอะมอสภาพนี้เป็นไรวะ
ไปวนก่อนเหรอ นั่งสนุกเลย
แล้วก็อดขำยุดปุยฝ้ายไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่นึกถามหน่อยเสื้อใคร
เสื้อแม่กู
เอออย่าบูบี้นะ
ไม่คือมันอยู่กับมึงแล้วมันตลกไง
แม่กูใส่ตั้งแต่ไอ้กินยัง ละอ่อนเลยอ่ะ
อุ้ย
กูเกลียดกันถือกล้องบอกมันมาก ติดต้นไม้เลย
ที่คุยเธอน้ำหน้าดิ Let's go.
อ๋อแบบเอาซูมเข้าหน้าแล้วก็ไปโผล่อยู่
เราจะมาเลือกเอ่อ มาม่าค่ะ ยังเซียว
ไอ้เสีย
มึงกินอะไรดีคะ
วันนี้มาม่าเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
เป็น
ต้องอะไร โครง
ต้มโคลงเวอร์
อยากกินอันนี้
ไอ้กิ่งเอาอะไรอ่ะ
อยากกินแบบอีกิ่งเมื่อวานอะให้มันแบบเปรี้ยวๆมันเปรี้ยวใช่ไหม
มันเปรี้ยว เฮ้ย ทำไมมันมีวันนี้อ่ะ คุยว่าไงที่มึงกินวันนั้น
เกิดอะไรขึ้นข้างหลังเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
อันนี้เมื่อวาน วันนั้นมันไม่มีอันนี้มันอร่อยมากเลยนะเนี่ยอันเนี้ย สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ อันนี้อร่อยไม่แพ้กัน
ว้าวแต่อันเนี้ยมันคือผมมากอะ
แต่สายชาร์จกูพังไง ได้ปะ
มาเดี๋ยวนี้เราจ่ายตังค์กันค่ะ เดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
อันนี้คือชีวิตประจำวันของปุยฝ้ายนะ
น้องเพื่ออะไรอ่ะ
น้ำร้อนไงที่ห้องมีไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ อีเจนให้น้องใส่แบบนี้ เดินออกมาจากห้อง
เจอเจอคุณลืมโทรศัพท์ป้าแม่
เลียวมากแบบ
เดี๋ยว ทุกคนคะ เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่ห้องกันนะคะ
บ๊ายบาย